วันนี้เราอยู่กันในเกมเดิมนะครับ Roblox โอเค มา เรามาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ กับ chapter ที่สองนั่นเอง หรือเปล่าอะผมไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนคือ chapter สองนะ ไม่สิ มันไม่ได้เล่นเป็น chapter นี่หว่า มันเล่นเป็นแบบเป็นตอนๆนะเออ อันนี้คืออะไร ประตูกันน้ำ เออมันคืออะไรวะ อ่านเรื่องราวนะฮะ The Horror Books เรื่องนี้มันเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่แปลกมากๆ ประตูถัดไปก็คือเหมือนเดิมนะฮะ next door รอโหลดแมปสักแป๊บหนึ่งโอเค ตอนนี้เราเอ่อมาอยู่ในห้องนอนนะครับ ที่เอ่อขาวโพลนนะโอ้ยพักพอแล้วฉันต้องไปเรียน โอเคนะฮะ คือไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่มันเป็นหนังสือมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเพื่อนบ้านสุดแปลกประหลาดนะฮะ มาเรามาสำรวจกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจในห้องนี้บ้างนะฮะ นี่เลย เปิดปิดไฟไม่สน ก็กล้องที่มี gyroscope เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไร ในห้องนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมขอค้นก่อนเผื่อมีอะไรที่สามารถหยิบได้ ตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่านะฮะ เราไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นครับ นี่บ้านเราเองวันเจนี่บ้านของเรา โอ้ไม่เอาน่าฉันไม่สามารถไปเรียนได้ ถ้าหากต้องได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดเวลา ฉันควรให้คนที่ชั้นบนสุดของฉันหยุดเพลงนี้ อันนี้ห้องน้ำนะฮะ แล้วแบบโอ้โหเพลงสุดยอดมากแล้วทำไมภาพมันดูกระพริบกระพริบวะ โอ้ยมึง shut up ดิ shut up โอ้โห สภาพ สภาพแวดล้อมบ้านดูน่าอยู่จังเลยวะ เปิดประตู โอ้โห เสียง ambient มาเต็มที่เลย เกมก็ lag ด้วยนะฮะ ว้าว แสงพระอาทิตย์สวยจัง ถ้าผมเล่นในคอมนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากเว้ย แต่คือผมไม่มีคอมไง โน้ตบุ๊กผมมันก็เล่นเกมไม่ได้นะ บอกเลยว่าถ้าปรับภาพกราฟิกสุดในคอม แล้วก็เปิด อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ มันจะเป็นอะไรที่โคตรจะสวยเลยอะไหนดูซิไข่แม่งมาแบบมาวุ่นวายอะไร อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบส่องด้วยหวัดดีหวัดดีเจ้ วันนี้อาเจ้ทำอะไรอยู่อะแอบส่องได้ไหมอาเจ้ โอ้โห พระเจ้าไป เราไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราโดน โดนข้อหาทำมวง ห้องนี้ปิดม่านเอาไว้นะฮะ ห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ แกต้องการอะไร เออ พอดีว่าช่วยลดระดับเสียงหน่อยได้ไหมครับ คือว่ามันค่อนข้างที่จะดังเกินไปนะฮะ เสียงดังเหรอ เออ ใช่แล้ว เออรบกวนคุณช่วยให้ความสงบหน่อยครับ ฉันพนันได้เลยว่าแกเนี่ยเป็นคนเดียวที่บ่นนะในตึกแห่งนี้ ถ้าเพื่อนบ้านบอกว่ามันดังเกินไป ฉันจะคิดเกี่ยวกับมัน what the fuck ดูสิ ฉันจะถามพวกเขาเดี๋ยวนี้ล่ะ โอเค อาจจะแปลแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมมันแปลแปลกจริง ว้าวเฮ้ยบอกเลยว่าแมปภาพสวยมากเลยนะฮะ ไม่แปลกใจเลยที่มือถือของผมนั้นรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนหัวใจนะฮะ อุ้ย เคาะประตู โอ้โห เสียงเพลง โอ้โห ขอโทษนะ คุณอยู่บ้านไหมครับเอ่อมีใครอยู่ไหม เราไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ไปหาอาเจ อาเจซื้อฟ้า อ้าว ก็ก๊อกไม่ได้นะ อุ้ย เขาเดินออกมาแล้วนะ เขาอาจจะกลับมานะ ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่บ้านบ่อยๆนะ ฮะ ไม่ใช่บ้าน คุณแน่ใจนะว่า มันไม่ใช่แค่ห้องว่างน่ะ แน่นอนว่าพวกเขาไม่บ่น ถ้าไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่ มันไม่มีเลย บางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงการเปิดปิดประตู ดูเหมือนจะไม่เป็นใครสักคนในวันนี้ เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเปิดเปิดปิดประตูว่ะ เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ย โอ้กล้องสั่นกล้องสั่น เธออยู่บ้านหรือเปล่า เมื่อกี้ใครเดินไปอ่ะ ดูแปลกเกินไป นั่นคือครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นเธอ ทำไมสีดำทั้งหมดอย่างนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้น พวกคุณกรุณาไปเถียงกันที่อื่นได้หรือไม่ เอ่อ อาเจ้ผมขอโทษนะ คือควรพากอันไหนก่อนดีวะ เอ่อ เราควรไปไหนต่อนี่ คือมึงก็เปิดเพลงเสียงดังเกิน จริงๆ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเว้ยดิ โอ้โห บังจอแม่งเลยเช็ดแค่ เล่นเกม <laughs> Roblox นะ จะบอกเลยว่า map มันดีมากๆเลยนะฮะ ว่าแล้วว่ามัน lag อะไรที่แท้มันก็ lag พวกนี้นี่เอง มันทำดีมาก map map คือทำดีจัดอะให้ตายสิ map ดีๆแบบนี้ควรสนับสนุน อ่าว่าไงเจ้ทำงานเสร็จแล้วเหรอ ขอโทษนะ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม เอ่อ ฉันมาจากชั้นล่างน่ะ เพลงดังๆทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรอย่างนี้เหรอ ดีเล็กน้อย แต่ห้องของเราถูกแยกออกจากกัน คุณควรถาม next door ของเขา เธอเพิ่งออกไป และมีคนอื่นอีกไหม คุณหมายถึงอะไรเนี่ย คือกูไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมึงหมายถึงอะไรกันเนี่ย ฉันมั่นใจว่าผู้หญิงมีชีวิตอยู่ที่นั่น พวงที่แปลก พวกเขาทั้งหมดมีรูปที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาสวมใส่ชุดสีดำสนิท พวกเขาไม่พูดอะไรเลย แม้แต่จะทักทาย ไม่เป็นใครมากถ้าคุณถามฉัน อืม ถ้ามันคือทั้งหมดที่รัก ฉันยังคงต้องทำงาน ขอให้มีความสุข อ่า ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณ มันแปลกมาก ใช่ กูรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าพวกมึงคุยอะไรกันอยู่ <laughs> กูรู้สึกแปลก อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอข้าม skip ทำไมแปลแบบนี้อะ Roblox เอาภาษาอังกฤษให้กูก็ได้นะประมาณว่าเราฉันเราควรกลับไปห้องเพื่อเรียนต่ออะไรอย่างนี้ ทำการบ้านหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่เรียน เฮ้ย แอบเข้ามาในห้องอ่าฮ่าฮ่าเอ้ยทำไรอ่ะ เจ๊ทำไรอ่ะ อ่าแน่ บอกเลยว่ารายละเอียดดีมากอ่ะ คือชอบมากอ่ะ พอออกไปด้านนอกปุ๊บจาวเปลี่ยน นาน เราควรไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะฮะ ควรกลับไปที่ห้อง ก็คือถ้ากล้องสั่นๆเนี่ยแสดงว่าเกมมันแหลกปะหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว้าว น่ากลัวจังเลยอ่ะ นั่นใครน่ะ ของผมเสื้อผ้าของฉันแตกหมดแล้ว ผมควรจะล็อกประตู อ่า ขอโทษทีนะ คือผมตกใจไม่ทันวะ ไม่นะห้องกู ไม่ มึงทำอะไรกับห้องกู ไอ้ห่าเอ้ย มันล็อกไปหมดแล้ว มึงเก็บเดี๋ยวนี้นะ มาผมคิดว่าผมควรไปหยิบมีดมา เพื่อเอาไปแทงไอ้หมอนั่นนะฮะ เพราะว่าแม่งทำห้องผมรกแล้วแม่งไม่เก็บเว้ย รู้ไหมว่ามัน มันรู้สึกยังไงอ่ะ เออ โอเค เฮ้ย เพลงหยุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หลังจากที่เขาสร้างปัญหาให้ฉัน โอ้ ในที่สุด ฉันก็สามารถกลับมาติวหนังสือได้ ประมาณว่าเราติวหนังสือเพิ่มนะฮะ เพื่อเตรียมสอบหรือเปล่า โอ้ย cutscene ว้าว สวย <laughs> มันควรสยองไม่ใช่เหรอวะ ฟู มันมืดอยู่แล้ว ฉันสามารถใช้เครื่องดื่มได้จริงๆ ฉันจะซื้อโซดา ตึงสาวมาแล้ว อุ้ย เจ๊ เอ้ย เจ๊ไปไหนอะโอ้โห เท่ว่ะ เฮ้ย ผมมองว่ามันเท่นะเว้ย ทำไมเจ๊เขาแต่งตัวเท่จังเลยวะ อ้าว โอเค อ่า เราต้องไปซื้อโซดาใช่ไหมฮัลโหลฮะคือผมใส่หูฟังข้างเดียวนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่ารบกวนห้องข้างๆเนาะ แค่นี้ก็รบกวนละ โอ้ย ใครอะ นายคือใครอะเพื่อน ทำไมนายถึงร้องไห้แบบนี้ นายเป็นหรือเปล่า โอเค ช่างมันฮะ ตืดตืดตืด เอ้า ไอหมอนั่นจากชั้นบนนี่นา เฮ้ นายไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ นาย อย่า อย่ามาแอบมองฉันแบบนั้นนะ อะไร มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย คุณดูสีผิวของคุณดูขาวซีดเหมือนกับแผ่นไม้ เออฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ผู้หญิงที่ประตูถัดไปของฉันน่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขานะ เดี๋ยวนะนี่นี่นายไปถึงอะไรกันแน่เนี่ย มันไม่สมเหตุสมผลเลย ฉันไม่รู้ว่าในห้องนั้นมีอยู่กี่คน แต่พวกเขาไม่เคยทำให้เสียงเดียว และผนังบางเหล่านี้ ฉันควรจะสามารถได้ยินพวกเขาพูดหรือย้ายไปรอบๆ หรือบางสิ่งบางอย่าง เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันทำให้ฉันตกใจ อ้า หวัดดีเจ๊ดีหวัดดีหวัดดีเอ้ยขอมองหน้าใกล้ๆหน่อย ขอมองหน้าใกล้ๆหน่อย โอ้ย โอ้โห อุ้ย แต่เมื่อกี้ปากเขาหลอนจริงนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นปากแบบปากหลอนจริง เออ คนนั้นเป็นใครเหรอ สิ่งที่พวกเขาทำประตูถัดไปคืออะไร พวกเขาทำอะไรไม่ได้ เสียงเพียงครั้งเดียวผ่านกำแพงเหล่านั้น ฉันจะกลับไปที่ห้องของฉัน เอ่อ แล้วเจอกันนะ โอเค ตอนนี้เราซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เราเข้าห้องมาแล้วนะฮะ เราควรจะ ล็อกประตู แล้วก็เข้าไปนอนนะฮะ ใช่ อันดับแรกนะ มึงควรไปปิดหน้าต่างก่อนเว้ย นั่นเสียงอะไรนะ What the hell คือผมควรทำยังไงต่อ ผมควรไปดูใช่ไหม ได้ไป จัดไปดิ ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ไหนไหนไหน อีนางเจ้เป็นคนเว้ย มันไม่ใช่ผี เพราะฉะนั้นเราใส่เดี่ยวได้เว้ย มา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  เขามีเนื้อหนังมังสา เราเป็นผู้ชาย โอ้หวัดดีเจ้าเหมียว อุ้ย ว้าว ฮะ ใครเป็นแมว ผู้คนบอกว่าเขามีหน้าคำสาป เอ๊ะ หมายความว่าไงเนี่ย แมวน่ารักจะตาย เอาจริงนะอยากจะเล่นแบบภาพกราฟิกสวยๆเหมือนกันนะ แต่ แต่ต้องแบบว่าเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ก่อนนะ เอ่อ อาเจ้ เออ อาเจ้ทำไมทำท่ามอมออย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรออาเจ้ตื้อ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 เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ สวัสดี คุณโอเคไหม ประตูเหมือนจะเปิดนะ อ่า เอ๊ะ มันรู้สึกแปลกๆแฮะ ที่นี่มันเละเทะมากเลยอะ และก็ไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ประตูปิด ต้องเป็นลมแน่ๆ เรามองดูรอบๆเพิ่มเติม พวกเขาไม่ได้ทำให้เสียงใดๆ นั่นมันแปลกมาก เฮ้ มีรูอยู่ตรงนู้น นี่ไง นี่มาได้ไงเนี่ย เอ่อ มันดูทำ บางทีคนคนนั้นอาจจะทำได้ ลองมาดูกันเลยนะฮะ ว่ามันคืออะไร โอ้พระเจ้า อ้า ยีปาวัดวัด <laughs> นั่นคือคำอุทานของนายเหรอ เธอเป็นใครกันน่ะ แขนขา ทำไมพวกเขาถึงขยาย ทำไมดูเหมือนแปลกๆ นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ผู้หญิงพวกนั้นทั้งหมดที่มีตัวเลขต่างกัน What the heck คือพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย เป็นผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหม เธอจะไปไหนน่ะ เอ่อ ฮัลโหล guys ฮัลโหล guys ฮัลโหล guys ว้าว รู้สึกน่ากลัวจังเลย ไหน เธอยังคงอยู่ในทางเดิน ฉันต้องออกจากนอกหน้าต่าง อุ้ย มาดักกู เอ่อ เกมกูแหลก เกมกูแหลก ศพของคุณถูกพบเมื่อหนึ่งเดือนต่อมา ตัดสินใจว่าเพื่อนบ้านชั้นบนคุณหนีฆ่าคุณและหนีไป จบลงสอง อ๋อ มันมีสองฉากฉากจบนั่นเอง เกมกูแหลก คือเกมผมมันแหลกแล้วแบบผมยังไม่รู้อะไรเลยไง เรากลับไปที่หน้าตรงนั้นต่อนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นต่อได้หรือเปล่านะ เพราะว่า เอ่อ เกมของผมค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึงเนาะ อาจจะเก็บไว้เอาไหม แบบว่าเก็บไว้เมื่อมีโอกาสได้กลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเค โอเคนะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ย สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดใจ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ